สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมอยากจะย้อนไปถึง รายการ BNK48 เซนไป Third Generation ตอนล่าสุดที่ฉายไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็ ผมยังไม่ได้พูดถึงเลยนะครับก็อยากจะมาพูดถึงน้องคนหนึ่งที่มีตอนพิเศษออกไปในตอนนั้นนะครับก็คือน้อง พิมพ์ สมาชิก BNK48 รุ่นที่สามของวงนะครับก็ ถ้าได้ดูในรายการเนี่ยสิ่งที่เราเห็นกันเลยก็คือว่าน้องพิมพ์เนี่ย ก็เหมือน member รุ่นที่สามทุกคนนะครับที่ เข้ามาสู่วงแล้วก็ต้องปรับตัวอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องเจอก็คือ ความกดดันมากมายที่ถาโถมเข้ามาในสามสถานะ สมาชิกรุ่นที่สามนะครับข้อแรกเลยก็คือ อ่า น้องต้องเจอต้องปรับตัวกับระบบ การฝึกซ้อมที่ถือว่าค่อนข้างโหดนะครับในระบบของ สี่สิบแปด กรุ๊ปการร้องการเต้นนี้ ค่อนข้างโหดยากมากนะครับก็ต้องฝึกให้ได้ข้อที่สองเลยก็คือเรื่องของโอกาสต่างๆนะครับต้องยอมรับแหละว่ารุ่นสามเนี่ย โดยความที่กฎเขาบอกว่าต้องอยู่ใน theater เท่านั้นเป็นระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ ยากที่จะได้ออกไปไหนออกไปออกสื่อออกอะไรนะครับแล้วก็ อยู่ใน theater เองก็ใช่ว่าจะได้ขึ้นแสดงง่ายๆนะครับคือถ้ารุ่นพี่ เขา ยัง อยู่ในพื้นที่ของเขาเขาไม่ได้ติดธุระไปไหนเนี่ยก็ไม่มีทางได้ขึ้นนะครับหรือว่า ถ้าเกิดรุ่นพี่เขาไม่ว่างขึ้นมามีที่ว่างเนี่ยก็ ต้องแข่งกับเพื่อนๆอีกหลายคน ต้องสอบวัดระดับความสามารถจน กัปตันไว้ใจและให้ขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นความกดดันมันเยอะมากๆในฐานะของ สมาชิก BNK48 รุ่นที่สามนะครับตู้ปลาก็ไม่ได้ออกบ่อยๆเหมือนตอนที่รุ่นหนึ่งรุ่นสองเปิดตัวใหม่ๆหรือว่า ไลฟ์ส่วนตัวก็ยังไม่มีนะครับก็ทำให้ค่อนข้างกดดันน่าดูนะครับแล้วก็ แต่ว่าไอ้เรื่องความกดดันเนี่ยผมว่าทุกคนมันต้องเจอกันทั้งนั้นนะครับประเด็นคือเราจะผ่านมันไปได้อย่างไรนะครับวิธีการที่ดีที่สุดก็คือ ผ่อนคลายอย่าไปคิดอะไรมันมากนะครับก็หาวิธีผ่อนคลายหาวิธีแก้ไขปัญหากันไปซึ่ง ผมว่าน้องพิมพ์เป็นเด็กที่แก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีนะครับ เอ่อเรื่องเครียดมันเยอะวิธีการง่ายๆก็คือไปหา ไปอยู่ในสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับน้องพิมพ์เนี่ยง่ายๆเลยคือน้องชอบสีชมพูน้องก็จะ ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสีชมพูวางประดับไว้ที่ห้องนะครับเราก็เห็นกันอยู่แล้วแล้วก็ มันช่วยได้จริงๆนะเวลาเครียดเวลาเจอปัญหาอะไรเรามานั่ง มองเฉยๆในสิ่งที่เราชอบเนี่ยมันก็ทำให้ ใจมันดีขึ้นแล้วนะครับอย่างผมเนี่ยชอบเสื้อบอลนะครับเวลาเครียดเวลามันจับเสื้อบอลดูเปิด กลางดูก็ รู้สึกโอเคขึ้นนะครับน้องพิมพ์ก็มาทรงนั้นแหละครับ เวลาเครียดก็นั่งมองอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นสีชมพูก็ทำให้รู้สึกสบายใจขึ้น นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย เมื่อเครียดแล้วเราก็ต้องมีวิธีพัฒนาตัวใช่ไหมครับเราจะอยู่กับที่มันก็ ไม่ได้นะครับมันก็ไม่มีทางได้เก่งนะครับก็ต้องพัฒนาตัวเองนะครับน้องพิมพ์ก็เลือกที่จะไปอยู่ใน ใกล้ๆกับคนที่มี energy สูงๆอย่างน้องโมเน่นะครับน้องโมเน่นี่เป็นน้องเล็กรุ่นสามเล็กสุดในวงเลยแหละว่ามี พลังงานล้นเหลือมากนะครับอยากทำโน่นยันนี่มากมายนะครับน้องพิมพ์ก็เลือกที่จะไปอยู่กับโมเน่เพื่อให้ ตัวเองมี energy ขึ้นมานะครับเพราะว่า ถ้าอยู่ใกล้ๆคนมี energy เยอะๆเนี่ยมัน เราจะเฉยๆไม่ได้นะครับเราก็ต้องมี energy ตามก็ทำให้ ตัวเองพัฒนา ความสามารถเยอะขึ้นมามากๆนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย การที่เรามีใครสักคนสองคนเป็น เป็นไอดอลเป็นต้นแบบให้ดำเนินชีวิตตามเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ช่วยได้เหมือนกันนะครับถ้าเราเลือก คนที่เป็นต้นแบบดีๆชีวิตเราก็จะ พัฒนาไปอยู่สู่สิ่งดีๆนะครับอย่างน้องพิมพ์เนี่ย น้องชื่นชอบพี่ซัจจังกับพี่วิวมากนะครับก็ ทำให้น้อง อยาก ที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อติดเซนบัสสึสื่อคู่กับพี่ซัจจังกับพี่วิวให้ได้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยน้องก็เอาสิ่งดีๆของทั้งสองคนเนี่ยมาปรับใช้นะครับ เอ่ออย่างซัจจังเนี่ยเขาขึ้นชื่อเลยในเรื่องของความใจสู้น้องก็เอาตรงนี้มาปรับใช้กับตัวเองหรือว่าน้องวิวก็ เป็นเด็กที่มีกริยามารยาทดีมากๆนะครับน้องก็เอา ตรงนี้มาปรับใช้ด้วยก็ผมเชื่อมั่นว่า ในอนาคตน้องพิมพ์ก็จะ เก่งไม่แพ้ซัจจังกับวิวแน่นอนนะครับ อ่ะก็ต้องเอาใจช่วยกันต่อไปนะครับเชื่อว่า น้องพิมพ์ไม่น่าทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับก็รอคอยแค่โอกาสเข้ามาแค่นั้นเองนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ